Language, culture, travel, occupation. Student life, student stories. Can listen to Event Campus. 102.25 MHz MSU Radio.
คุณใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งจริงๆหรือเปล่า หลายคนอาจคิดว่าขี่ไปแค่หน้ามอ ขี่ไปไม่กี่นาทีไม่เป็นไรหรอก แต่ความจริงคืออุบัติเหตุไม่เคยเลือกเวลา และมันเกิดขึ้นได้เสมอ รายการ Event Campus ตอนนี้เราจะพาไปเจอกับกิจกรรมรณรงค์สวมหมวกกันน็อกนิรภัย 100% ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมกับตำรวจและเทศบาล ไม่ได้มีแค่การตั้งด่าน แต่คือการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับนิสิตบุคลากร และชุมชนรอบมหาวิทยาลัย พร้อมเรื่องเล่าจากหน้าด่าน ข้อมูลจริงที่ฟังแล้วอาจทำให้คุณเปลี่ยนใจ หยิบหมวกขึ้นมาใส่ทุกครั้งก่อนสตาร์ทรถติดตามได้ที่ MSU Talk Podcast บน YouTube และ MSU Radio FM 102.25 MHz แล้วคุณจะรู้ว่าหมวกกันน็อกไม่ได้ใส่เพื่อกันตำรวจจับ แต่มันใส่เพื่อกันความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิด สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Event Campus ครับ รายการที่จะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวกิจกรรมและเหตุการณ์ที่น่าสนใจในรั้วมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ที่ไม่ใช่แค่น่าเรียน แต่ยังน่าอยู่แล้วก็น่าภูมิใจสุดๆครับ ผมอยู่กับคุณตรงนี้เป็นประจำเลยครับ ผ่านทาง MSU Talk Podcast บน YouTube แล้วก็สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยมหาสารคาม MSU Radio FM 102.25 MHz เช่นเคยกันครับ ใครที่กำลังฟังจากในรถขณะทำงาน หรือแม้แต่กำลังปั่นงานส่งอาจารย์อยู่นะครับ ขอแอบให้กำลังใจไว้ตรงนี้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะพาคุณเนี่ยไปเจอกับประเด็นที่ใกล้ตัวสุดๆโดยเฉพาะใครที่ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะหลักในการเดินทาง ไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานหรือว่าขี่แว้นแวะตลาดน้อยตอนเย็น เชื่อว่าหลายคนเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่อีกหลายคนเนี่ยก็ยังอาจจะยังรู้สึกว่า เอ๊ะบางทีก็ขี้เกียจใส่นะหรือคิดว่าแค่ไปแป๊บเดียวเองนะแต่อย่าเพิ่งเบือนหน้าหนีครับ เพราะวันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงกิจกรรมรณรงค์ดีๆครับที่เพิ่งจะจัดไปสดๆร้อนๆนะครับที่หน้าอาคารพลศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามกับแคมเปญ สวมหมวกกันน็อกนิรภัย 100% ที่จัดร่วมกันระหว่างมมส สถานีตำรวจภูธรเขาใหญ่ และเทศบาลตำบลขามเรียงครับ นี่ไม่ใช่แค่การตั้งด่านเช็คเอกสารทั่วไปนะครับ แต่มันคือการร่วมมือกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในรั้วมหาวิทยาลัยของเราอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของกฎระเบียบแต่มันคือเรื่องของชีวิต ในตอนนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันว่ากิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ใครมีบทบาทอะไรบ้าง และที่สำคัญครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นได้จริงหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเริ่มต้นกันในช่วงถัดไปได้เลยครับ โอเคครับทุกคนครับ อย่างที่เกริ่นไว้สักครู่ครับว่ามหาวิทยาลัยมหาสารคามได้มีการจัดกิจกรรมสวมหมวกนิรภัย 100% เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ได้ทำเล่นๆนะครับ แต่เป็นการจับมือกันระหว่าง 3 หน่วยงานหลักเลย ก็ได้แก่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สถานีตำรวจภูธรเขาใหญ่ และเทศบาลตำบลขามเรียงครับ กิจกรรมในวันนั้นจัดขึ้นบริเวณหน้าอาคารพลศึกษาครับ ซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าเป็นโซนที่มีนิสิตนักศึกษาใช้เส้นทางไปมาค่อนข้างเยอะครับ โดยเฉพาะช่วงเช้าๆก่อนเข้าเรียน หรือจะเป็นช่วงเย็นที่กำลังจะกลับบ้านครับ ไฮไลท์สำคัญของกิจกรรมนี้ก็คือการตั้งจุดรณรงค์ครับ หรือว่าพูดง่ายๆว่ามันเป็นเหมือนกับด่านสร้างสำนึกนั่นแหละครับ <laughs> คือเจ้าหน้าที่ทั้งจากตำรวจเทศบาลและมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมาร่วมกันแจกหมวกกันน็อกพูดคุยกับนิสิตให้ข้อมูลเรื่องความปลอดภัยและแน่นอนครับเน้นย้ำกันแบบหนักแน่นเลยนะครับว่าต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนขี่หรือว่าคนซ้อนครับ บรรยากาศก็ถือว่าไม่ได้เครียดไม่ได้เป็นกันเองนะไม่ได้ซีเรียสหรือว่าบังคับอะไรแบบเข้มข้นเหมือนด่านจราจรจริงๆนะครับแต่เป็นการใช้วิธีรณรงค์เชิงบวกเพื่อสร้างความรู้สึกดีๆให้กับทุกคนว่าการใส่หมวกกันน็อกมันไม่ใช่ภาระแต่มันคือการดูแลตัวเองในแบบง่ายที่สุดที่เราเนี่ยเลือกทำได้ครับกิจกรรมในวันนั้นมีผู้ใหญ่หลายคนมาร่วมด้วยครับไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เมธินีโคตรดีรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับพันตำรวจเอกวิโรจน์ ภูมิเพชรรือชานะครับผู้กำกับสภ.เขาใหญ่พันตำรวจโทพงเทพ ยนนันท์รองผู้กำกับฝ่ายป้องกันและปราบปรามครับนายปราการเจริญสุรสกลนายกเทศมนตรีตำบลขามเรียงครับ รวมถึงทีมจากงานจราจรมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันด้วยล่ะครับ สิ่งที่ทุกคนเนี่ยพูดเหมือนกันนะครับคือการใส่หมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนิรภัยเนี่ยมันจะช่วยลดความรุนแรงจาก อุบัติเหตุบนท้องถนนได้จริงๆนะครับเพราะหลายครั้งที่เกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยถ้าเรามีหมวกกันน็อกป้องกันไว้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ อาจช่วยให้แค่เจ็บเล็กๆแทนที่จะต้องเสี่ยงถึงชีวิตครับ และก็ไม่ใช่แค่การจัดงานวันเดียวแล้วจบไปนะครับเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็มีนโยบายชัดเจนนะครับว่าจะผลักดันให้มหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ปลอดภัยอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นโครงการอบรมความรู้เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับนิสิต การรณรงค์เชิงนโยบายในมมส.ที่เน้นการสวมหมวกนิรภัย 100% ครับรวมถึงการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งในระดับชุมชนและ หน่วยงานราชการครับพูดง่ายๆก็คือไม่ใช่แค่ให้ใส่เพราะกลัวโดนจับครับแต่ใส่เพราะเห็นคุณค่าในชีวิตตัวเองและคนที่เรารักนะครับ และนี่คือภาพรวมของกิจกรรมในวันนั้นนะครับที่อาจดูเหมือนกิจกรรมเล็กๆแต่จริงๆแล้วครับมันคือจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมความปลอดภัยที่ยิ่งใหญ่ในมหาวิทยาลัยของเรากันครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย กันมาแล้วเนอะนะฮะอยากจะชวนทุกคนเนี่ยลองฟังเรื่องเล่าเล็กๆเรื่องหนึ่งครับเป็นเหตุการณ์ที่ผมได้ยินจากเจ้าหน้าที่จราจรของมหาวิทยาลัยท่านหนึ่งครับที่เขาเคยประจำอยู่ตรงด่านหน้าในกิจกรรมแบบนี้มาหลายครั้งนะครับเขาเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาจำได้แม่นเลยครับเป็นช่วงต้นเทอมน่าจะสักปี2ปีที่แล้วมีนิสิตผู้หญิงคนหนึ่งครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ในมหาลัยครับไม่ใส่หมวกกันน็อกพอถึงด่านรณรงค์เนี่ย เขาก็ถูกเรียกให้จอดแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปคุยด้วยดีๆครับ แบบไม่ได้ดุครับไม่ได้จับไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับแค่บอกว่าน้องครับใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับชีวิตมันสำคัญนะ ตอนนั้นน้องก็ ยิ้มแย้ๆนะฮะแล้วก็บอกว่าหนูรีบค่ะแค่ขี่มานิดเดียวเอง แล้วก็ขอตัวขี่รถต่อไป แต่วันรุ่งขึ้นครับเจ้าหน้าที่เล่าว่าเขาเห็นน้องคนนั้นใส่หมวกกันน็อกมาทันทีเลยครับและก็ใส่ตลอดหลังจากนั้นด้วยนะครับเขาบอกว่าแค่นี้แหละคือความเปลี่ยนแปลงเล็กๆเนี่ยที่มีพลังมากครับเพราะมันไม่ได้เกิดจากการบังคับแต่มาจากความเข้าใจและการตระหนักรู้ครับ แต่เรื่องที่ลึกไปกว่านั้นก็คือเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะครับเขาได้ยินข่าวว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแถวหน้ามอ คนที่เกิดเหตุคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเกิดลื่นล้มเพราะฝนตกถนนลื่น คนที่บอกว่า โชคดีมากนะฮะ ที่น้องในใส่หมวกกันน็อกนะครับเพราะศีรษะกระแทกพื้นแต่ไม่เป็นอะไรมากแค่ถลอกนิดเดียวครับ และใช่ครับน้องคนนั้นคือคนเดียวกันที่เขาเคยบอกให้ใส่หมวกกันน็อกเมื่อ2ปีก่อนนั่นแหละครับ ฟังดูแล้วอาจจะดูเหมือนเรื่องบังเอิญนะครับแต่สำหรับเจ้าหน้าที่ท่านนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันคือรางวัลของการยืนตากแดดอยู่ที่ด่านหน้าทุกวันนะครับและเขาก็ได้เห็นว่าการพูดดีๆกับคนคนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนทั้งชีวิตเขาได้เลยล่ะครับนะฮะ ฟังแล้วก็ใจฟูเลยล่ะครับเพราะบางทีเราอาจจะมองข้ามนะครับว่า เจ้าหน้าที่จราจร หรือพี่ๆที่ตั้งด่านรณรงค์อยู่ทุกวันเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากมายืนตากแดดตากฝนให้เหนื่อยฟรีๆหรอกครับแต่เขาอยากให้เราเนี่ยปลอดภัยอยากให้คนในมหาวิทยาลัยของเรามีวินัย และ รู้จักดูแลตัวเองครับ เรื่องเล่าเนี้ยมันทำให้ผมนึกถึงคำพูดหนึ่งที่เคยได้ยินมา นานมากแล้วล่ะครับ ที่ว่าการป้องกันที่ดีที่สุดคือการไม่ประมาท และการสวมหมวกกันน็อกเนี่ยก็คือหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับที่เราทุกคนเนี่ยทำได้เลยครับไม่ต้องรอให้ใครมาบังคับ เพราะสุดท้ายแล้วนะฮะถ้าจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆเนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ยไม่เคยทรยศใครครับ แต่มันรอให้คุณเลือกที่จะใส่ทุกครั้งที่ขี่รถแค่นั้นเองครับ โอเคครับ ทุกคนครับเมื่อกี้นะครับผมเล่าเรื่องราวจากด่านหน้ากันไปแล้วฟังแล้วอาจจะ ได้แง่คิดเล็กๆกันไปบ้างครับแต่ทีเนี้ยผมอยากจะมาชวนทุกคนเนี่ยมาโฟกัสที่ข้อมูลจริงๆกันบ้างนะครับว่าเรื่องของการใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันสำคัญยังไง มีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วทำไมมหาวิทยาลัยเนี่ยรวมถึงตำรวจและเทศบาลเนี่ย ถึงต้องมาลงแรงร่วมกันทำโครงการนี้นะครับ เริ่มด้วยสถิติระดับประเทศกันก่อนเลยครับ ข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าแต่ละปีเนี่ยประเทศไทยมีอุบัติเหตุทางถนนกว่า 20,000 ครั้งครับและกว่า 80% ของอุบัติเหตุเหล่านี้เกิดเกี่ยวข้องกับรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ นี่คือเรื่องจริงนะครับถ้าเราดูต่อไปอีกเนี่ยจะพบว่าคนที่ไม่สวมหมวกนิรภัยมีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าคนที่ใส่หมวกกันน็อกหลายเท่าครับ พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยล่ะครับ สมมติว่ามีคนขี่รถล้มแล้วหัวไปกระแทกพื้น ถ้าไม่ได้ใส่หมวกโอกาสบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตจะสูงกว่าคนที่ใส่หมวกกันน็อกถึง3เท่านะครับ มันไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์เสริมนะครับแต่มันคือตัวช่วยชีวิตแบบ แท้จริงครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูใกล้ๆตัวที่มหาวิทยาลัยของเราเองเนี่ย มมส.มีนิสิตบุคลากรและประชาชนรอบๆมหาวิทยาลัยที่ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะหลักเนี่ยจำนวนมากนะฮะช่วงเวลาเลิกเรียนเย็นๆเนี่ยโอ้ยถนน นะฮะ เต็มหมดแล้วครับถนนทั้งภายในแล้วก็รอบมหาวิทยาลัยก็แน่นไปด้วยรถจักรยานยนต์เต็มไปหมดครับซึ่งตรงนี้ เองแหละครับที่ทำให้โครงการสวมหมวกนิรภัย 100% เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับแต่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำนะครับนะแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในหมู่คนรุ่นใหม่ครับ เพราะถ้าเราเริ่มปลูกฝังตั้งแต่ช่วงที่เป็นนิสิตเนี่ยเวลาออกไปใช้ชีวิตจริงนอกมหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็จะติดเป็นนิสัยเหมือนกับเรื่องเล็กๆนะครับเช่นการคาดเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์ที่ตอนแรกๆเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกขี้เกียจแต่พอทำจนชินเนี่ย ทุกวันนี้ถ้าไม่ได้คาดเข็มขัดเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกแปลกๆเลยใช่ไหมครับ ครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามเองเนี่ยก็พยายามจะผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นระบบไม่ใช่แค่จัดกิจกรรมวันเดียวแล้วจบครับ แต่มีการอบรมการให้ความรู้กับนิสิตการบังคับใช้กฎในรั้วมหาวิทยาลัยรวมถึงการทำงานร่วมกับชุมชนรอบๆอย่างเทศบาลตำบลขามเรียงและตำรวจสภ.ขวาวใหญ่นะซึ่งถือว่าเป็นการบูรณาการจริงๆครับพูดกันตรงๆเลยแหละครับ การที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมคนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ทั้งกฎ และใจไปพร้อมๆกันครับกฎก็ช่วยบังคับให้เราทำแต่ใจนี่แหละครับสำคัญที่สุดครับถ้าเราตระหนักได้ว่าสิ่งเล็กๆอย่างการใส่หมวกกันน็อกเนี่ยนะฮะมันช่วยชีวิตเราได้ เราก็จะทำมันโดยไม่มีใครมาบังคับนะครับ ดังนั้นนะครับ อินไซต์สำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้ในช่วงนี้ก็คือ ความปลอดภัยบนถนนไม่ได้เกิดจากตำรวจหรือว่ามหาวิทยาลัยอย่างเดียวครับแต่มันเกิดจากตัวเราทุกคนครับ ถ้าเราเลือกที่จะรับผิดชอบตัวเองใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขี่รถมันก็เหมือนเราได้ช่วยสังคมทั้งสังคมให้ปลอดภัยมากขึ้นด้วยล่ะครับ โอเคครับทุกคนครับพอเราพูดถึงสถิติเรื่องราวและข้อมูลเชิงลึกไปแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะเริ่มสงสัยว่าแล้วมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราล่ะมีมาตรการจริงๆอะไรบ้างหรือแค่จัดกิจกรรมครั้งเดียวแล้วก็หายไปนะครับคำตอบคือไม่ใช่ครับเพราะมมสเนี่ยมีความตั้งใจชัดเจนมากๆว่าอยากจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยในมหาวิทยาลัยให้ได้อย่างต่อเนื่องไม่ใช่ไฟไหม้ฟางที่แค่ทำเพื่อเป็นข่าว แต่เป็นสิ่งที่ค่อยๆจะปลูกฝังให้กลายเป็นวัฒนธรรมในชีวิตประจำวันของนิสิตและบุคลากรทุกคนครับเริ่มจากมาตรการพื้นฐานเลยนะครับคือการบังคับใช้กฎ การสวมหมวกกันน็อก 100% ภายในมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าคนซ้อนนะครับพูดง่ายๆก็คือใครขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในมหาวิทยาลัยต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้ง ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่แค่กฎที่เขียนไว้สวยๆครับแต่มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจคอยเตือน แล้วก็ทำงานอย่างจริงจังครับ นอกจากกฎแล้วนะครับมมสยังเน้นเรื่องการให้ความรู้และสร้างความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง ทางด้าน การจัดอบรมด้านความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับนิสิตใหม่ทุกปี มีการจัดทำเวิร์กช็อปเล็กๆให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักว่าทำไมเราต้องใส่หมวกกันน็อกนะฮะรวมถึงกิจกรรมที่ช่วยให้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เช่น แจกหมวกกันน็อกอย่างนี้นะครับหรือว่ากิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัลเกี่ยวกับความปลอดภัย ซึ่งตรงนี้ทำให้บรรยากาศไม่ใช่แค่การบังคับครับแต่มันมีความสนุก ผสมอยู่ด้วยครับ อีกเรื่องที่ผมชอบมากคือ มหาวิทยาลัยครับ ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ แต่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นและภาครัฐครับไม่ว่าจะเป็นสภ.เขาใหญ่เทศบาลตำบลขามเรียง ซึ่งการทำงานแบบนี้มันทำให้มาตรการต่างๆนี้ไม่หยุดแค่ในมหาวิทยาลัยครับ แต่ยังขยายไปยังชุมชนรอบๆได้ด้วยครับ เพราะถ้าเรามีพื้นที่ปลอดภัยแค่ในมอเนี่ยแต่พอออกไปนอกมอแล้วเจอถนนอันตราย วัฒนธรรมการขับขี่ก็อาจจะสะดุดได้ และสิ่งที่ ผมสัมผัสได้จากท่าทีของผู้บริหารคือ นี่คือความตั้งใจระยะยาวนะครับ อย่างที่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เมธินีโคตรดีเนี่ยเคยพูดไว้ว่า การรณรงค์สวมหมวกกันน็อกเนี่ยไม่ใช่แค่การป้องกันอุบัติเหตุ แต่คือการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้ยั่งยืน เหมือนเป็น DNA ของนิสิตมมสเลยก็ว่าได้นะครับ ลองนึกดูนะครับ ถ้าอีก 5-10 ปีข้างหน้า ทุกคนที่เคยเป็นนิสิตมมสออกไปใช้ชีวิตในสังคมแล้วติดนิสัยการใส่หมวกกันน็อกจนเป็นเรื่องธรรมดา มันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยส่งต่อวัฒนธรรมความปลอดภัยนี้ออกไปสู่สังคมวงกว้างโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าถามว่า มาตรการของมมสมีอะไรบ้างคำตอบคือมีทั้งกฎที่เข้มงวด กิจกรรมที่สร้างสรรค์ ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และความตั้งใจระยะยาว ซึ่งทั้งหมดเนี้ย มัดรวมกันแล้วเนี่ยกำลังค่อยๆ สร้างมหาวิทยาลัยที่ปลอดภัยขึ้นมาจริง ๆ ครับ และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ มาตรการเหล่านี้จะไม่มีความหมายเลยถ้าเราในฐานะนิสิตหรือบุคลากรไม่ร่วมมือกัน เพราะสุดท้ายแล้วความปลอดภัยไม่ได้อยู่ที่กฎระเบียบเพียงอย่างเดียว แต่มันเริ่มจากตัวเราที่ เลือกจะทำตั้งแต่ ตอนสตาร์ทรถออกจากบ้านเลยล่ะครับ โอเคครับทุกคนครับก่อนที่เราจะปิดรายการวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคน ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตอบผม <laughs> ก็ได้นะครับ แค่ตอบในใจของคุณเองก็พอครับ คำถามแรกครับ คุณใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งจริงๆหรือเปล่าครับ ลองนึกดีๆนะครับ บางทีเราก็เผลอคิดว่า เอ้า แค่ไปเซเว่นปากซอยนี่เองเนี่ย หรือว่าแค่จากหอไปคณะนี่เองแค่2นาทีเอง แล้วเราขี่รถออกไปแบบไม่ใส่หมวกกันน็อก ซึ่งความจริงก็คือ อุบัติเหตุไม่ได้เลือกนะหรอกนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหนหรือเวลาไหน มันอาจจะเกิดขึ้นในระยะทางแค่500เมตรก็ได้ครับ คำถามที่2ครับ ถ้าเพื่อนคุณไม่ใส่หมวกกันน็อก คุณกล้าพูดกับเขาไหมว่าใส่เถอะมันสำคัญนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้สึกเกรงใจ ไม่อยากทำให้บรรยากาศมันตึงเครียด แต่ลองคิดอีกมุมสิครับ การที่คุณกล้าเตือนเพื่อนอาจกลายเป็นคำพูดที่ช่วยชีวิตเขา ได้เลยนะ คำถามต่อมาครับ คุณคิดยังไงกับคำว่า วัฒนธรรมความปลอดภัย มันฟังดูเป็นคำใหญ่ๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆเนี่ยมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆนี่แหละครับ การใส่หมวกกันน็อก การข้ามถนนตรงทางม้าลาย การไม่ขับ รถเร็วเกินไป พอหลายๆพฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้มันมามัดรวมกันเนี่ย ก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมที่ติดตัวไปทั้งสังคมครับ และคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะ ฝากไว้ครับ ถ้าวันหนึ่งมีคนในครอบครัวของคุณเกิดอุบัติเหตุ แล้วคุณรู้ว่าเขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไง ผมเชื่อว่านะครับทุกคนเนี่ยไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆหรอกครับ เพราะแค่คิดเนี่ยมันก็ใจหายแล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือป้องกันไว้ก่อนครับ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองครับ แต่เพื่อคนที่เรารักด้วย เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ หมวกกันน็อกมันไม่ได้มีไว้กันตำรวจจับ แต่มันมีไว้กันความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยครับ นี่แหละครับคือคำถามเล็กๆที่อยากชวนให้ทุกคน ไปคิดต่อหลังจากฟังรายการนี้ แล้วถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเรื่องหมวกกันน็อกอยากเล่าอยากแชร์ สามารถคอมเมนต์ไว้ใน YouTube ในช่อง MSU Talk Podcast หรือว่าทาง Facebook ของเราก็ได้นะครับ หรือถ้าใคร ฟังผ่านทางวิทยุเนี่ยก็ลองเล่าให้เพื่อนๆรอบตัวฟังดูนะครับ ว่าการใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน เอาละครับทุกคนครับก็มาถึงช่วงท้ายของรายการ Event Campus ตอนนี้กันแล้วละครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พูดคุยกันเรื่องรณรงค์สวมหมวกกันน็อก 100% ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามจัดขึ้นร่วมกับตำรวจและเทศบาล ซึ่งจริงๆแล้วครับ ไม่ใช่แค่กิจกรรมธรรมดาธรรมดาแต่เป็นความตั้งใจที่จะสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นจริงครับ ผมมองว่าเรื่องราวที่เล่าไปไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของกิจกรรม เสียงจากด่านหน้าข้อมูล สถิติไปจนถึงมาตรการที่มมสเนี่ยพยายามผลักดัน จะช่วยคุณ หรือว่าช่วยทุกคนนะครับ ที่ฟังอยู่เนี่ยตระหนักมากขึ้นว่า การใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยล่ะครับ มันคือสิ่งเล็กๆนะที่ เราเลือกทำได้ทุกวันครับ และมันอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเราได้จริง ๆ ครับ สิ่งที่ผมอยากฝากไว้ให้ทุกคนในวันนี้ง่าย ๆ เลยนะครับ ทุกครั้งที่คุณสตาร์ทรถให้นึกถึง คนที่คุณรักครับ ทุกครั้งที่คุณสตาร์ทรถให้นึกถึงคนที่คุณรักครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนหรือคนสำคัญของคุณ เขาคงอยากเห็นคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกวัน และหมวกกันน็อกก็เป็นเครื่องมือเล็กๆ ที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ครับ ก่อนจะปิดรายการนะครับ ผมอยากขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังกันจนจบครับ ไม่ว่าจะผ่านทาง YouTube MSU Talk Podcast หรือทาง Facebook MSU Radio และก็ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยมหาสารคาม FM 102.25 MHz เองก็ตามนะครับ ถ้าคุณชอบตอนนี้หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนก็สามารถคอมเมนต์หรือส่งข้อความมาได้เลยครับ ผมยินดีจะหยิบมาเล่าในตอนต่อไปนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดติดตาม Subscribe เอาไว้นะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากรั้วมหาวิทยาลัยที่เราจะหยิบมาพูดคุยกันทุกสัปดาห์ครับ วันนี้นะครับผมต้องลาขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้าที่ Event Campus รายการที่จะพาทุกคนไปอินไปอัปเดต ไปมองมุมมองใหม่ๆของชีวิตในมหาวิทยาลัย ดูแลตัวเองขับขี่ปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Language, culture, travel, occupation. Student life. Student stories. Can listen to Event Campus. 102.25 MHz MSU Radio.